สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องมีกันมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะหวยแพนะคะเลข5ตัวนะคะ มาครบนะคะ2ตัวบนนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่อง มีกันมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะ สำหรับงวดนะคะ วันที่ 1 พฤศจิกายนนะคะ 2567 นะคะเราจะมาเริ่มต้นนะคะ การคำนวณนะคะหวยแพนะคะสูตรเก่าของเรานะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะมีสมาชิกถามมานะคะถึง VIP นะคะงวดที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังไม่ได้นะคะลงสูตรให้กับสมาชิกนะคะได้เต็มที่นะคะอย่างที่แอดบอกนะคะ เด็กน้อยปิดเทอมนะคะก็จะไม่สามารถทำคลิปได้เต็มที่นะคะ เปิดอีกทีนู่น4โน่นนะ4พฤศจิ กานะคะนักเรียนถึงจะเริ่มเปิดเทอมกันนะคะ แล้วก็ งวดนี้เนี่ย ก็น่าจะเหมือนเดิมนะคะยังไม่ได้ลง คลิปให้กับเพื่อนๆได้เต็มที่นะคะปกติแล้วเนี่ยถ้าตัวเล็กอยู่เนี่ยแอดก็จะทำคลิปช่วงกลางคืนเนาะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยกลางคืนเนี่ยฝนก็ตกทุกวันนะคะก็ไม่สามารถนะคะที่จะทำคลิปได้นะคะก็เลยมีปัญหาเกี่ยวกับการทำคลิปนะคะส่วนสมาชิกที่ถามมานะคะเกี่ยวกับ VIP นะคะ ก็ เข้ามาสมัครกันหลายคนนะคะก็ให้ความสนใจกันหลายคนนะคะแอดก็ต้องขอขอบคุณสมาชิกด้วยนะ VIP นะคะปีละ500นะคะต่อปี24งวดนะคะบางคนเข้าใจว่า มันจะครบปีอยู่แล้วเนี่ย มันก็จะได้ไม่กี่งวดสิอันนี้ไม่ใช่ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะคะอย่างสมัครวันนี้เนี่ยก็นับไปนะคะจากวันนี้อีก24งวดแบบนี้นะคะก็จะครบปีแบบนี้นะคะไม่ได้ตัดปีต่อปีนะคะ24งวดเนี่ยก็ถือว่านะคะสมาชิกได้อะไรบ้างนะคะ ข้อแรกนะคะก็คือจะได้นะคะ ขอสูตรนะคะ10สูตรต่องวดนะคะซึ่งสูตรเนี่ยสมาชิกเป็นคนเลือกเองนะคะว่าสมาชิกนะคะอยากจะได้สูตรไหนนะคะอันนี้ก็จริงๆเนี่ยเปิดมาเป็น ปีกว่าแล้วนะคะแต่ว่าไม่ได้เปิดเป็นทางการแค่นั้นเองนะคะ สูตรเนี่ยสมาชิกเป็นคนเลือกเองนะคะว่าสมาชิกเนี่ยอยากจะได้สูตรไหนนะคะเพราะว่าบางคนเขาก็อยากได้สูตรนะคะไป เป็นของตัวเองนะคะเหมาะกับคนที่อยากได้สูตรนะคะเอาไปใช้นะคะเสร็จแล้วเนี่ย บางคนก็จะขอมางวดละ10สูตรแบบนี้ก็มีนะคะบางคนอยากได้หลายสูตรแบบนี้ แอดงวดนี้ขอสัก 20-30 สูตรได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าเราหักจาก1 ปี 24 งวดเนี่ยก็เท่ากับว่า1 ปี 240 สูตรนะคะสมาชิกจะได้ 240 สูตร อย่างขอไปแล้ว 30 สูตรเราก็มาลบจาก 240 สูตรนะคะอันนี้ก็คือในกรณีนะคะที่เป็นการขอสูตรนะคะก็ลบจนว่าจะใช้สิทธิ์ครบ 240 สูตร ซึ่งแอดมองว่าถูกมากเลยนะคะปีละ 500 นะคะเท่ากับว่าถ้าเรา บวกลบคูณหารนะคะก็จะเท่ากับว่าสูตรละแค่ 2 บาทเองนะคะแล้วสถิตินะคะ ของสูตรนะคะแอดก็เลือกนะคะระยะยาวนะคะให้กับสมาชิกด้วยนะคะซึ่งไม่มีที่ไหนมีนะคะเสร็จแล้วเนี่ย ข้อที่ 2 ก็คือสามารถถามชุดเด่นตัวเด่นแต่ละงวดได้เหมือนคนนี้นะคะอย่าง VIP นะคะขอยกตัวอย่างมา1คนนะคะVIP ท่านนี้นะคะที่ ถามมานะคะจะเป็นลักษณะ แบบนี้นะคะ แอดครับ เลขวิ่งบนอะไรครับและเลขวิ่งล่างอะไรครับเนี่ยแอดก็จะส่งให้นะคะเป็นชุดสรุปนะ บนวิ่ง6กับ9ชุดเด่นก็จะเป็นแบบนี้นะคะชุด3ตัว269 561วิ่งล่างซึ่งงวดที่แล้วเนี่ย ข้างล่างเนี่ยออก00เนาะก็ถือว่ามันเป็นอะไรที่ยากมากเลยนะคะถ้าออก00แบบนี้นะคะแต่ว่าข้างบนเนี่ยชุดสรุปนะคะก็เข้า3ตัวอยู่นะคะเนี่ยนะคะ ชุด3ตัวซึ่งเป็นชุดที่แอดชอบที่สุดเลยนะคะ269 269เนี่ยมาจากไหนนะ เป็นชุดเดียวที่แอดคัดสูตรไว้นะคะอันนี้เนี่ยเป็นการคัดสูตรจากประมวลผลนะคะอันนี้ทำไว้ส่วนตัวนะคะแล้วก็เอาไปคัดเป็นชุดสรุปอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้เนี่ย แอดก็จะทำเป็น step step ไว้แบบนี้นะคะถ้าติด6กับ9ก็จะมีอยู่ชุดประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วถ้าติดทั้ง6ทั้ง9ซึ่งงวดที่แล้วเนี่ยแอดชอบนะคะ ทั้ง6ทั้ง9เลยแบบนี้นะคะ เน้น9หน่วยบนค่ะอันนี้ก็เราว่ากันไปตามสูตรนะคะอันนี้ก็จะเป็นชุดตรงนะคะ269แบบนี้นะคะชุดตรงนะคะ แต่ว่าเวลาที่สมาชิกซื้อเนี่ยสมาชิกอ่ะ ก็ต้องซื้อนะคะ6กลับอยู่แล้วนะคะฉะนั้นบางทีเนี่ยอาจจะไม่ได้ออกเป็นชุดตรงนะคะเหมือนงวดที่แล้วเนี่ยเขาออก962แบบนี้นะคะก็จะมานะคะในชุดโต๊ดนี้นะคะสมาชิกช่อง VIP ที่สมัครมางวดที่แล้วเนี่ยก็ถือว่าโชคดีกันหลายคนนะคะเสร็จแล้วเนี่ย ถ้า9ไม่มานะคะก็จะ561 561เนี่ยก็จะอยู่ในชุดที่ ชุดสรุปอยู่แล้วนะคะ561นะคะซึ่ง561เนี่ยก็ไปออกตัวหน้านะคะออกเลขหน้านะคะออก561นะคะ เลขหน้า นี่นะเลขหน้าออก561ชุดนี้นะคะออก561แบบนี้นะคะ ซึ่ง บางคนอาจจะถามว่าแอดแล้วบางคนทำไมถึงไม่ได้ชุดสรุปใน VIP อันนี้ยังไม่มีคำถามถามมานะคะแต่ว่าแอดพูดไว้ก่อนนะคะเพราะว่า ในรายละเอียดที่สมาชิกก่อนที่จะสมัครเนี่ยแอดบอกชัดเจนแล้วนะคะว่า บอกชัดเจนแล้วนะคะว่าให้สมาชิกนะสามารถสอบถามชุดเด่น ตัวเด่นได้นะถามชุด2ตัวบน3ตัวบนที่แอดชอบได้นะคะ ก็ถ้าสมาชิกถามมานะคะแอดถึงจะส่งให้นะคะบางคนเขาก็ไม่ได้ถามมานะคะบางคนเขาสมัครมาเพื่อที่จะต้องการสูตรนะคะนำไปใช้ส่วนตัวนะคะเขาก็ไม่ได้ถามมานะคะแต่ว่าก็ยินดีด้วยนะคะถูกหลายคนนะคะเสร็จแล้วก็จะมีคำถามถามมาว่าแอดแล้วแบบนี้เนี่ยคนที่ ติดตามแอดน่ะทั้งทาง YouTube นะคะไม่ว่าจะเป็น ช่องมีกันมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะแบบนี้เนี่ยเขาก็จะติดตามแอดเพื่ออะไรในเมื่อแอดไม่ได้สรุปให้นะคะต้องบอกแบบนี้นะคะว่าก็อย่างที่แอดบอกนะคะ ช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่ แอดเนี่ยทำคลิปค่อนข้างที่จะลำบากนะแต่ว่าเดือนหน้าเนี่ย ตัวเล็กเปิดเทอมเนี่ยก็จะเข้าสู่โหมดปกตินะคะก็คือทำสูตรได้ปกตินะคะก็จะมีชุดสรุป ชุดสรุปแล้วก็สูตรนะคะลงให้นะคะให้สมาชิกนะคะได้เต็มที่นะคะส่วนถ้าเป็นชุดที่เป็นตัดเหลือน้อยชุดแบบมาเหมือนในชุดสรุป VIP เนี่ยก็คือจะได้แค่ VIP แค่นั้นเองนะคะก็ประมาณนี้นะคะถ้าสมาชิกสนใจนะคะสามารถสอบถามมาได้นะคะถ้าใครมีไลน์ก็แอดไลน์เลยนะคะมีกันนะคะ583214นะคะแต่ถ้าใครไม่ได้มีไลน์นะคะก็ Facebook นะคะมีกันพารวยนะคะสามารถเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะส่วนบางคนเนี่ยแอด ผมไม่มีเงินนะคะสามารถแอดไลน์ไปพูดคุยกับแอดได้ไหมก็ได้นะคะบางคนก็แอดไลน์มานะคะพูดคุยกับแอดนะคะก็ไม่จำเป็นต้องสมัครก็ได้นะคะเพราะว่า แอดเนี่ย จุดประสงค์ที่เปิด VIP เนี่ยเพราะว่า แอดไม่ค่อยได้ทำคลิปให้กับเพื่อนๆเนาะบางคนเขาอยากจะได้สูตรไปใช้ก็จุดประสงค์ก็คือ ให้สมาชิกได้มีสูตรไปใช้เป็นของตัวเองมีสูตรเป็นของตัวเองแค่นั้นเองนะคะฉะนั้น ถ้าไม่ได้ สมัครเนี่ยก็สามารถนะคะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยนะคะพูดคุยทักสอบถามแอดได้ทุกเรื่องเลยนะคะแต่ว่าถ้าโทรมาเนี่ยต้องถามแอดก่อนนะว่าแอดครับว่างคุยไหมอยากคุยด้วยอยากปรึกษาอะไรแบบนี้นะคะก็แอดคุยได้นะคะสมาชิกบางคนก็ไม่ พิมพ์ไม่ค่อยถนัดนะคะก็ใช้วิธีการโทรคุยนะคะแต่ว่าก็ต้องถามแอดก่อนนะว่าแอดสะดวกไหมนะคะประมาณนี้นะคะถ้าสมาชิกสนใจก็สามารถนะคะ แอดไลน์นะคะแล้วก็ Facebook นะคะเข้ามา สอบถามได้นะคะ อันนี้นะคะไม่ได้บังคับนะคะว่าจะต้องนะคะสมัครมานะคะสำหรับคนที่สนใจสูตรจริงๆนะคะเพราะว่าคนที่ถาม VIP เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะส่วนสมาชิกนะคะที่เป็น VIP อยู่แล้วนะคะงวดนี้นะคะก็จะเริ่มส่งสูตรนะคะ เป็นวันแรกนะคะก็คือวันอาทิตย์ตอนเช้านะคะก็คนไหนที่เป็น VIP อยู่แล้วนะคะแล้วก็ยังไม่ได้นะคะพิมพ์ขอสูตรมานะคะต้องรีบพิมพ์นิดหนึ่งนะคะเพราะว่าสมาชิกค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแอดจะได้นะคะหาสูตรไว้ให้นะคะเพราะว่าต้องใช้เวลาในการหาสูตรนะคะถ้าสูตรมีแล้วเนี่ยก็ได้เร็วนิดนึงนะคะแต่ว่าถ้าหากว่าสูตรไม่มีเนี่ยก็ต้องใช้เวลาในการหานะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่ถามถึง VIP มานะคะ เรามาดูสูตรนะคะ หวยแพนะคะเลข5ตัวนะคะอันนี้เนี่ยจะเป็นเลข5ตัวมาครบ3ตัวบนนะคะซึ่งแอดลงมาให้นะคะ2งวดนะคะ สถิติของเขาเนี่ย13งวดนะคะ13งวด เสร็จแล้วเนี่ย ลงให้นะคะตั้งแต่งวดที่ออกนะคะ อันนี้56901นะคะออก665นะคะงวดนี้เนี่ย มาที่เบิ้ลหน้านะคะก็เข้ามานะคะถ้าจะเรียกว่าเข้า3ตัวก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าเรามองเนี่ย มันเบิ้ลเนาะก็เรายึดไปว่าเป็น2ตัวแบบนี้นะคะเสร็จแล้ว งวดที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ตัวเด่นนะคะ67012ผลรางวัลนะคะข้างบนนะคะออกมาที่962นะคะข้างล่าง00นะคะ ก็เข้ามา2ตัวนะคะถือว่าในงวดนี้เนี่ย แอดจะ จับเป็น2ตัวให้กับเพื่อนๆแล้วกันนะคะเข้ามาชุด62นะคะ งวดที่แล้วก็สมาชิกถามมานะคะแอดจะได้สรุปให้ไหมแอดจะได้ ทำสูตรต่อให้ไหมนะคะก็ไม่ได้ทำให้นะคะปิ้นสูตรมาเนี่ยเอามาไว้นะคะเสร็จแล้วก็มีปัญหานะคะไม่ได้ลงคลิปให้กับเพื่อนๆนะคะปิ้นสูตรมาไว้ แล้วก็ไม่ได้ทำคลิปนะคะ บางทีเนี่ยก็อยากจะให้สมาชิกเข้าใจด้วยนะคะตรงจุดนี้นะคะไม่ใช่ว่าให้สมัคร VIP แล้วแอดก็ไม่อยากจะทำคลิปอันนั้นก็ไม่ใช่นะคะเพราะว่า รายได้นะก็อยากจะได้นะจากหลายๆทางนะคะเพราะว่าจะได้มา ใช้จ่ายนะคะเพราะว่า ทุกการทำคลิปเนี่ยต้องมีค่าใช้จ่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นกระดาษนะคะปากกานะคะ หมึกปริ้นอะไรแบบนี้นะคะฉะนั้นทุกอย่างเป็นค่าใช้จ่ายนะคะแอดไม่ได้ ว่าจะ ตรงจุดไหนที่ไม่สำคัญนะคะถ้าหากว่ามีเวลาแอดก็อยากจะทำให้เพื่อนๆสมาชิกเต็มที่อยู่แล้วนะคะเสร็จแล้วนะคะเรามาดูสูตรของงวดนี้กันนะคะสูตรหวยแพรนะคะ เราใช้หลักพัน2ครั้งหน่วยล่าง5ครั้งร้อยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่2 2ครั้งร้อยท้ายครั้งที่1 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่1 3ครั้ง และบวกข้างที่2ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ4บวก0เท่ากับ4 4บวก6เท่ากับ0 0บวก2เท่ากับ2 2บวก8เท่ากับ0 0บวก3เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5ตัวแรกนะคะ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก3เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1เราจะได้นะคะเลข5ตัวนะคะมาครบนะคะอันนี้เอาเป็น2ตัวบนแล้วกันนะคะเพราะว่าหลุดไปที่อยู่ที่2ตัวบนแล้วนะคะ5 6 9 0 1นะคะเดี๋ยวเรานำไปวางด้านหน้าก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปจับคู่ชุดนะคะงวดนี้เนี่ยแอดก็จะจับเป็น2ตัวให้กับเพื่อนๆนะคะ จับคู่ชุด2ตัวนะคะ65 59 05 51 69 60 61 09 91 01นะคะทั้งหมด10คู่ชุดนะคะไปกลับนะคะยังไม่รวมเบิ้ลนะคะถ้าเพื่อนคิดว่าเบิ้ลมานะคะ55 66 99 00 11นะคะถ้ารวมเบิ้ล15คู่ชุดไปกลับนะคะส่วนถ้าเพื่อนๆคิดว่างวดนี้เนี่ยอาจจะกลับมาเดินนะคะเป็นครบ3ตัวบนนะคะเพื่อนๆลองเอาไปจับดูนะคะแอดก็จะ ประกันนะคะประกันตัวที่แอดมองว่านะถ้าเขากลับมาเดินนะคะ3ตัวในชุดหวยแพรนี้ให้นะคะแอดจะเลือกไปนะคะที่ อันนี้เลือกนะคะเลือกนะคะ เลือกไปที่คู่ชุดนะคะ105นะคะ1คู่ชุดนะคะ 691นะคะ เลือกไปแค่2คู่ชุดนี้นะคะให้เพื่อนๆนะคะในหวยแพนะคะถามว่าเป็นชุดที่ชอบไหมก็ยังนะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเลือกจากนะคะ เลือกจากแต้มเลือกจากหลายๆอย่างนะคะจากการวิเคราะห์หลายๆอย่างค่ะ เอ๊ะทำไมไฟไอ้ หน้าจอมันกระพริบเนี่ย นี่นะคะอันนี้ถ้าสมมติว่าเขากลับมาเดินนะคะ3ตัวบนนะคะแอดจะเลือกไปแค่2คู่ชุดนะคะในชุดนี้นะคะ105นะคะกับ691นะคะถ้าใครคิดว่านะคะ6น่าจะมาอีกนะคะเป็นงวดที่8นะคะสำหรับบนล่างนะคะก็ลองเอาไปจับที่ติด6ดูนะคะเผื่อเขากลับมาเดินนะคะ3ตัวบนนะคะแต่ว่าแอดเลือกไปนะคะที่2คู่ชุดนี้นะคะ ไว้เป็น2ชุดโต๊ดไว้ให้ก่อนนะคะแต่ว่าอาจจะมาแค่2ตัวนะคะหรือว่าสูตรนะคะอาจจะไม่ได้เดินต่อเนี่ยเพื่อนๆนะคะก็ต้องเลือกวิเคราะห์นะคะพิจารณานะคะนำไปเสี่ยงนะคะด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ